ขอบคุณนะคะคุณภรวิทย์ที่ช่วยกลับมาบ้าน ไม่เป็นไรครับ มาได้แล้วเถอะ จ้ะ กลับมาแล้วเหรอ คนบ้า แกมาได้ยังไงฮะ นี่บ้านของฉันนะ แกไม่มีสิทธิ์มาบ้านฉัน ทำไมเหรอครับ ทำไมจะมาบ้านฉันไม่ได้ แกจะทำอะไร มานี่สิ นี่คุณจะทำอะไรฉัน มานี่สิ ไม่เอา เอ้า มีอะไรเหรอ มันจะตามฉันมาฆ่าฉัน ออกไป โอ๊ย โอ๊ย คุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอ มันจะทำอะไรนี่ แต่ฉันไม่ชอบเข้ามาในบ้านนี้อีกต่อไป ฉันจะไปอยู่กับคุณภรวิทย์ และที่สำคัญมันไม่ชอบ คุณภรวิทย์อย่าไปใส่ใจมัน เออ จะไปไหนก็ไปเลยไป และที่สำคัญก็กลับ อย่ากลับเข้ามาในเยี่ยมอีก ไปเลย
เส้นสีขาวโอ้เส้นสีพอยีนุ่มไปกัน10 โมงนอนเด้อ โอเคป่ะ ตื่น6 โมงเช้าเด้อ ตื่นเช้าไปโรงเรียนสีขาวได้แต่พออยากมานุ่มกัน พออยากมานุ่มกันพอจะไปโรงเรียนกัน น้องกันไปโรงเรียนกัน ยังไงไปส่งยังไงไปส่งอ่ะ
คุณภรวิทย์คะ มันเป็นอะไรไม่รู้เหรอ ทำไมจู่ๆมันหลับอะไรอยู่กลางโซฟาไม่รู้ เออ ใช่สิ
แล้วพี่ไม่แข่งมือแก
คนเมาที่ไหนถึงมันหลับอะไรตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะสิคะคุณภรวิทย์ เดี๋ยวฉันจะไปปลุกมันเอง อืม ได้สิ คุณค่ะ อืม ตื่น ฉันบอกว่าให้ตื่นไง เอ้า คุณสัก ช่อแก้ว ช่อแก้วมาแล้วเหรอ แต่ผมคิดถึงช่อแก้วจริงๆนะคะ เออ อ่อยค่ะ ตอนนี้ฉันจะเก็บกระเป๋า ฉันจะไปอยู่กับคุณพลวิทย์ค่ะ
เจ้าบีบีไม่ใช่มาแก
แต่ตอนนี้ ฉันช่อแก้วกับคุณพลวิทย์ ฉันกำลังจะแต่งงานค่ะ วัน
โอ้ยพ่อพี่ผมไปเห็นคนงามที่เพิ่นไปโรงเรียน
คุณไม่รู้หรือเปล่าคะ คุณเชื่อ
น้องคนงามที่ไปโรงเรียน
แต่ ช่อแก้วกับคุณพลวิทย์
นะ
ฉันกำลังจะแต่งงาน
มึงตื่นข่าวอ่ะ
และที่สำคัญ
ข้าวกับหัว ตื่นเช้าเลยนะ
ไม่ทดสอบการให้เป็นความรู้จริงนะจ๊ะ
เนาะจะแม่มึงก็
ฮะ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม จริงค่ะ ฉันคือรู้ความจริง
นี่เก้า สี่เครื่องงาม
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และที่สำคัญ นางพิไลนี่ มันถูกกระทั่งฆ่าไปแล้วจ้ะ แต่ฉันขอให้ทุกอย่างตายตามอำนางพิไลกันแล้วกัน ไปค่ะคุณพลวิทย์ อย่าไปใส่ใจมัน ครับ
ฮะ เนี่ยแต่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ข้างหน้า
มีอะไรอีกฮะ ฉันบอกว่าให้
ยาวเลยนะ
อย่าตามมาไง
หน้าเนี่ย
คุณอย่าทิ้งผมไปสิ
ตัดผมหน้า ยาวเลย
ฉันไม่เชื่อคุณ ออกไป อย่าไปสิ อย่าไปใส่ใจมัน ให้มันอยู่ตรงนี้นั่นแหละ ครับ ฉันบอกว่าอย่าตามมาไง
แต่ไม่ใช่เป็นเดียวกว่า นะตัดเอาเลยละตัดเลยนะ ตัดปะ บ่ตัด ตัดผมที่อะไรบ่ตัด น้องสวยป่ะ ฮะ น้องสวยป่ะ โอ้น้องงามอ่ะบ่ตัดสนะเอาต้นยาวเลยต้นยาวเลยสนะตัด บ่ตัดสนะบ่ตัดน้องงามนี่ เก็บเลยมา เก็บเลยเก็บเลย นี่ทำเป็นนี่ นี่เราคือเด็กนี่แหละ
รอผมนะ รอก่อนนะ พี่ลอย ช่อแก้ว
มุงคุกเลยอ่ะ นั่งมุงงาม
ไหลเป็นดาจะตั้งเอง